ทำผมในทรง mohawk แบบง่ายๆค่ะ ให้ดูเป็น mohawk แบบครึ่งหัวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เพราะว่าด้านหลังเราไม่เห็นนะคะยุ้ยก็รวบทำการรวบเป็นหางม้าข้างหลังไว้แล้วนะคะ แต่ว่ารวบให้มันสูงขึ้นนะคะ ด้านหลังหวีให้เรียบค่ะ จากนั้นก็จะมีผมด้านข้างนะคะสองข้างค่ะ เราจะเริ่มจากการหวีผมด้านข้างขึ้นนะคะ ให้เรียบค่ะ แล้วก็ติดกิ๊บดำนะคะ ให้เป็นแนวตรงไล่ไปด้านหลัง ติดไล่ไปเลยนะคะ แนวตรงไล่ไปด้านหลังนะคะ อย่าลืมนะคะว่ามันเน้นคือต้องเรียบ เรียบที่สุดเท่าที่มือเราผู้เดียวเนี่ยจะทำได้นะคะ อันหลังก็เสียบในแนวสวนนะคะ ได้ละหนึ่งข้าง มาอีกข้างหนึ่งบ้างค่ะ ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะคะ เอียงคอค่ะ ต้องเอียงคอเอานะคะ ฉีดสเปรย์นิดนึง เพื่อให้ผมอยู่ตัวนะคะ แล้วก็ปาดขึ้นค่ะ มารวมตรงกลางนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ติดกิ๊บเป็นแนวตรงนะคะ ค่ะ ทีนี้ผมเราก็จะมากระจุกรวมกันอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ เราก็จะจับทรงให้สวย คือผมย้อยเนี่ย มันผ่านการม้วนมาบ้างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามหามุมที่เขาม้วนอยู่เนี่ยแหละค่ะ ที่ยังคงไว้นะ ให้คงไว้นะคะ เขาม้วนอยู่แล้วเราก็จับเขาม้วนเหมือนเดิมค่ะ จับเขาม้วนอย่าฝืนทิศทางผมโดยเด็ดขาด จากนั้นก็ติดกิ๊บค่ะ พยายามติดให้คลุมกิ๊บเดิมนะคะ ทำเป็นแบบให้มันสเปะสปะไปก่อนนะคะ ไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไรกับเขามาก ด้านหลังก็ตกขึ้นมาข้างหน้านะคะ เช่นเดียวกัน หา กระจุกนะคะที่มัน ดัดงอเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่ แบ่งผมในกระจุกต่อไป แล้วก็งอนะคะ เก็บผมที่ยังห้อยๆอยู่ให้หมดนะคะ เก็บขึ้นให้หมดเลย รวมเป็นกระจุกเดียว ด้านหน้าก็เช่นกันนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจริงๆผมยุ้ยเนี่ยคือเป็นผมม้านะคะ คือเป็นผมม้าก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเราก็ม้วนเป็นกระจุกเล็กๆก็ได้นะคะ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างหรือยังคะ <laughs> ทีนี้ด้วยความที่ผมด้านข้างเราอาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้างนะคะ ติดกิ๊บย้ำขึ้นมาอีกทีค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ เก็บลูกผมให้หมดค่ะ จวนแล้วนะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตอนนี้เนี่ยปัญหาของเรามันอยู่ที่เจ้าลูกผมทั้งหลายค่ะ ก็เก็บเขาซะ เก็บให้หมด ไม่ให้เหลือไม่ให้เกิน อาจจะมีล้ำๆมาข้างหน้าบ้างนะคะ ตรงในส่วนข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ ฉีดสเปรย์หน่อยนะคะ ก้อนหรือยังเอ่ย ตรงไหนที่มันเป็นรูปผมที่แบบว่ามันหลุดมานะคะ แนะนำว่าให้ใช้กิ๊บปากเป็ดแบบนี้ค่ะ ตัวยาวๆอย่างนี้นะคะ นี้นะ หนีบแบบแนบไว้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ชุบ ให้มันอยู่ก่อน เพราะว่าโดยธรรมชาติของผมเราเนี่ย มันจะต้องไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมคะ เราก็ฝืนเขาไว้ก่อน ตัวใหญ่ ใครไม่มีตัวใหญ่ก็ใช้ตัวเล็กก็ได้นะคะ ด้านข้างเก็บให้หมด หนีบไว้ก่อนนะคะ แล้วพอทิ้งให้เขาเย็นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะได้ทรง เรียบสวยได้แล้ว เอาละค่ะ ทีนี้เราก็เก็บลูกผมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้แล้วล่ะค่ะ สำหรับ mohawk ง่ายๆนะคะ ที่คุณเองก็สามารถสวยได้ที่บ้านของคุณค่ะ